วันนี้มันเป็นวันอะไร วันส่งพัสดุเหรอ คือวันนี้พัสดุมาหาผมหลายชิ้นมาก เดี๋ยวจะนับให้ดูนะ เนี่ยหนึ่งชิ้นนะ เมื่อเช้านี้ก็หนึ่ง สอง สาม นี่ อันนี้มาใหม่ล่าสุด ข้าวหนึ่งกระสอบ มีด แล้วก็นี่ชา แล้วก็อะไรอีกอะเนี่ย วันนี้คือ มันเป็นวันส่งพัสดุอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ดชิ้น โอ้ เจ็ดชิ้น วันนี้สงสัยมันจะเป็นวันส่งพัสดุนะ วันนี้วันอังคารนะ โอ้ เจ็ดชิ้นเลย อู้ ครับผม วันนี้เป็นวันรับพัสดุจริงๆนะเนี่ย คือวันนี้มีพัสดุมาเยอะมากนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ อันนี้กล่องใหญ่สองกล่องระวังแตก อันนี้เราดูก่อนในถุงนี้ ถุงเล็กๆนี่มันคืออะไร ถุงนี้คืออะไร ก็คืออันเห็นว่าอันพัสดุมาส่งข่อยหลายๆนี่บ่แม่นหยังเด้ FC เด้อ FC มันส่งมาให้ วันนี้พัสดุมาเยอะด้วย วันนี้พัสดุมาเยอะ มื้อนี้พัสดุมาหลาย นี่เสื้อ family บ้านนา อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร โอ้ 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 ชาแปะก๊วย ว่าซั่นมา โอ้ ได้ชาแล้วนะครับ ใครส่งมาให้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับผม ชาใบแปะก๊วยนะครับผม บำรุงสมอง เพราะว่าช่วงนี้สิหลงๆลืมๆนะครับ บำรุงสมอง ช่วงนี้จะหลงๆลืมๆ อ่ะ อีกลังหนึ่ง อีกลังหนึ่งคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะไปแกะให้เบิ่งนะครับผมเนาะ อีกสามลังเลย อีกสามลังนี้ที่อยู่นี่ที่มานี่คืออะไรนะครับผมเนาะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะ แต่อีกสามลัง เอา นั่งหงายหลังสนอ <laughs> อีกสามลังนะครับผม คือการแกะพัสดุที่ดี อันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้มาจาก อันนี้บ่าวบ้านนานะครับผม มาจากจอมทองกรุงเทพ มาจากจอมทองกรุงเทพนะครับผมเนาะ ก็ตึ๊ดตึ๊ด เราแกะดูว่าเป็นอะไรนะครับผม โอ้ย แกะเบิ่งนะครับผม มาจากกรุงเทพนะนี่ มาจากกรุงเทพ เพิ่นส่งมาจากกรุงเทพนะครับ ขอบพระคุณนะครับผม FC ส่งของมาจากกรุงเทพ เสื้อแขนยาว ของผู้ใดล่ะนี่ ค่อยคิดกัน ค่อยคิดกัน ค่อยคิดกันว่าผู้ใดนอ เพิ่นให้ผู้ใดนอ ค่อยคิดกันว่าเพิ่นส่งมาให้ผู้ใด มีของข่อยบ่ เสื้อแขนยาวนะครับผมขอบคุณ FC ที่ส่งเสื้อแขนยาวมาให้นะครับผมเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือกันหนาวให้ตากับยาย ลืมอะไรหรือเปล่าครับ วันนี้ส่งเสื้อกันหนาวไปให้ตากับยายเด้อ ตาได้กางเกงเพิ่มอีก2 ตัว ลืมอะไรหรือเปล่า คือเสื้อโอ้เสื้อแขนยาวนะครับผม เสื้อแขนยาวนะครับผมเสื้อแขนยาวนะครับเสื้อแขนยาวคนละ2 ตัวนะครับให้ตาทนกับยายย้อยนะ ให้ตาทนกับยายย้อยนะครับผม อันนี้ อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้ของผมเหรอ อ๋ออันนี้ของผมโอ้เพิ่นไม่ลืมเพิ่นไม่ลืม <laughs> อันนี้ของผม อันนี้ของตาทนนี่ อันนี้เสื้อตาทน อ๋อข่อยนึกว่าเพิ่นลืม อ๋อบันเทิงเสื้อแขนยาวมาให้ตาทนอยู่ ส่งเสื้อส่งเอียงมาให้ตาทนอยู่นี่ เสื้อแขนยาวนะครับมาให้ตาทนอยู่นะครับผม อันนี้คือเสื้ออ๋อเสื้อเชิ้ตเอา เสื้อเชิ้ตตัวนี้โอ้ตาทนกันย่อยๆพูดละโตโอ้ยของข่อยล่ะ โอ้อันนี้เป็นเสื้อแขนสั้นอ๋อไอเสื้อแขนยาวเลยไออันนี้ของตาทนอันนี้ของตาทนใช่อันนี้ของตาทน อันนี้ของตาทนนี่ของตาทนเสื้อกับเสื้อแขนยาว อันนี้ก็ของยายย้อยอันนี้ก็ของยายย้อย แบ่งกันแล้ววะญาติไม่ยายย้อยใส่แล้ววะ อ๋ออันนี้เสื้อไม่ยายย้อยเสื้อแขนยาว2 ตัว แล้วก็เสื้ออันนี้นะครับผม แล้วก็เสื้อที่ใส่สบายสบาย อ๋อคนละถุงคนละถุงคนละถุง อันนี้ของค่อยอันนี้ของค่อยอันนี้ของค่อย อันนี้ของค่อยโอเคครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนบ่ลืมข่อย <laughs> อันนี้เสื้อแขนยาวกับเสื้อแขนสั้นของตาทน นะครับนี่เขาแบ่งมาคนละถุงอยู่ ข่อยก็นึกว่านั่น ลืมข่อยไหม ข่อยก็กำลังสิว่าลืมอย่างบ่ครับ อ่ะผมได้เสื้อแขนยาวขอบพระคุณครับผม นะครับเดี๋ยวเอาไปให้แม่ใหญ่ย้อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปให้แม่ใหญ่ย้อยนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้แม่ใหญ่ย้อยเดี๋ยวแม่ใหญ่ย้อยมาให้แม่ใหญ่ย้อยพ่อใหญ่ทนก็อยู่แถวนี้แหละครับผมเนาะ เอาเปิดแล้วหนึ่งลังนะครับผมเปิดแล้วหนึ่งลัง อีกสองลัง สองลังสองลังนี้มาจากไหนเนาะสองลังนี้ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าคนที่ส่งให้เสื้อผ้าให้ยายย้อยนี่คือ ขอบคุณ FC นะครับผมขอบคุณ FC ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้ตาทนยายย้อย นะครับผมก็ คนนี้นะครับผมก็ ส่งหมากส่งพลูส่ง ขนมมาให้น้องต้นอ้อด้วยนะครับผมนะครับ ส่งขนมมาให้น้องต้นอ้อด้วยนะครับผม ก็ เขาไม่บอกชื่อจริงอ่ะ อ๋อจากคุณ อุทัยนะครับ จากคุณอุทัยนะครับผม จากคุณอุทัยนะครับผมส่งมาให้ยายย้อยนะครับอันนี้มาจากสองลังใหญ่นี้มาจากไหนเนาะสองลังใหญ่นี้เนาะ สองลังใหญ่นี้มาจากใครน่าจะรู้ตัวเองนะมาจากใครนะ <laughs> นะครับสองลังนี้มาจากใครนะ สองลังนี้มาจากใครนะ มีกาน้ำร้อนด้วยอ่ะ มีกาน้ำร้อนด้วยโอ้ขอบคุณครับผม มีกาแฟ อันนี้เป็นกาแฟนะครับผมกาแฟ4ถุง ลังนี้มีกาแฟ4ถุงนะครับโอ้ไม่ใช่ดิ5ถุง แล้วกาน้ำร้อนนะครับผม กาน้ำร้อนนะครับผมขอบพระคุณมากครับผม กาแฟและกาน้ำร้อนนะครับ ลังนี้นะลังนี้กาแฟและกาน้ำร้อนนะครับผม โอ้ดูลังใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูลังใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมเนาะ มีลังใหญ่เบ้อเร่อเลยโอ้ขอบคุณ FC ที่เอ็นดูตาทนยายย้อยนะครับผมกาแฟนี่ก็ให้ตาทนยายย้อยนะครับแล้วก็พี่ชายยายย้อยไม่ทานกาแฟนะครับผม ยายย้อยไม่ทานกาแฟนะครับให้พี่ชายกับตาทนเพราะว่าผมทานเดี๋ยวนี้ผมทานกาแฟดำนะครับผม โอ้นะครับผม โอ้ เยอะเลย นะครับผม อันนี้เป็นที่นอนนะครับผม แผ่นเจลปูที่นอนกันฉี่ถ้านอนฉี่ก็ไม่ทะลุลงที่นอนเก็บ ฉี่ดีมาก ใช้ทีละ1ผืนรองตรงก้นคุณยาย โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอันนี้แผ่นรอง ที่นอนแม่จะได้ไม่ต้องใส่แพมเพิร์สนะครับผม ปั่นแผ่นร่องเงียวเด็กหน่อยเนาะ <laughs> ยายย้อยจะไม่ต้องใส่แพมเพิร์สก่อนนอนนะครับผมอุ้ยน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นนะครับผม อุ้ยขอบพระคุณมากครับผม อันนี้เป็นของยายแก้วนะครับลืมบอกไป ยายแก้วส่งมาให้นะครับน้ำยาล้างจาน นะครับผมตะหลิว ตะหลิวตะหลิวติ้วติ้ว นะครับผมกาแฟ แมส ผงซักผ้านะครับผมสบู่ อันนี้ก็พวกนี้ก็จะให้ยายย้อยนะ อันนี้ยายแก้วฝากมาให้ยายย้อยนะครับ อันนี้ผ้าเช็ดน้ำหมากนะครับผมผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดน้ำหมากให้ตาทนยายย้อยนะครับผมเนาะ อันนี้ผ้าเช็ด อะไรก็ไม่รู้ผ้าขนหนูอ่ะผ้าขนหนู อันนี้กระทะกับตะหลิวนี่ ก็ น่าจะเป็นของผมแหละ อุ้ยมีน้ำตาลปิ๊บนะครับผม โอ้โหนี่ดำรงชีพได้เลยนะครับผมยายแก้วนะครับมีน้ำตาลปิ๊บมีน้ำกะทินะครับผม โอ้แล้วก็สกอตไบรท์ด้วยนะครับโอ้ครบเลย มีกระทะมีตะหลิวนะครับผมยายแก้วนะครับยายแก้วส่งมาให้นะครับ น่าจะเปลี่ยนครัวให้ยายย้อยนะประเด็นคือกาแฟ ให้ตาทนพี่ชายเพราะว่าช่วงนี้ผมทานกาแฟดำนะครับผมเนาะ นี่ โอ้โห แล้วนี่ด้วยกระเป๋าหนึ่งใบ เสร็จ family บ้านนา <laughs> เสร็จคอยกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ นะครับกระเป๋าหนึ่งเดินทาง กระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ สองใบ สามใบ อู้ นะครับผม สี่ใบ อันนี้อู้พอดีเลยขอบคุณครับยายแก้ว พอดีเลย family บ้านนาอยากได้กระเป๋าสะพายแบบนี้เลยพอดีเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือใส่กล้องใส่โทรศัพท์ใส่เอกสารต่างๆนะครับผมโอ้ขอบคุณครับยายแก้วครับ เนี่ยยายแก้วไม่ลืม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้อันนี้แหละครับ อันนี้คือผมเป็นคนเปิดผมได้ก่อนผมมีสิทธิ์เลือกก่อน <laughs> ใส่เอกสารต่างๆนะครับผมอ๋อ นะครับผม ขอบคุณยายแก้วนะครับผมขอบคุณยายแก้วนะครับสำหรับกระเป๋าสะพาย นะครับอันนี้เสร็จ family บ้านนาครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับเสร็จ family บ้านนาแน่นอนครับ ครับได้แล้วนะครับ กระเป๋าสะพาย นะครับผมสินค้าโอ้ไม่ใช่ของครบนะครับยายแก้วนะ ของครบตามรายการที่ยายแก้วส่งมาให้นะครับยายแก้วบอกว่าให้เปิดเช็คของดูก่อนนะชิดนะอะไรเงี้ยยายแก้วส่งมาให้ตาทนยายย้อย ครับ ให้ตาทนยายย้อยครับ ลืมอะไรหรือเปล่ายายแก้ว <laughs> แล้วก็คุณอุทัยนะครับส่งเสื้อมาให้แล้วก็ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากๆครับที่เอ็นดูที่ไม่ทิ้ง Family บ้านนานะครับผมเนาะ นะครับที่เอ็นดู Family บ้านนาและครอบครัวขอบคุณ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับความรู้สึกดีๆสิ่งที่ FC มอบให้นะครับทุกๆคนทุกๆท่านแล้วก็ อันนี้ด้วยนะครับผมใบแปะก๊วยนะครับวันนี้มี ของมาส่ง4อย่าง3ลังใหญ่ๆนะครับผมกับ1ซอง เออขอบพระคุณมากครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปดำเนินการนะครับ พวกผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยก็จะเอาไว้ให้พ่อเขาเช็ดหน้าเช็ดตัวนะครับ ผมให้พ่อให้แม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นผ้าเช็ดน้ำหมากแม่ใหญ่ย้อยนะครับ ผมเนาะ ก็ขอขอบคุณยายแก้วนะครับ ผมเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ไปยายแก้วบอกนะผ้าขนหนูผ้าขนหนู นะครับขอบคุณยายแก้วมากๆนะครับ ผม ยายแก้วทักมาแจ้งมาบอกแล้วนะครับ ผมอันนี้ก็เอาใช้ในบ้านในครัวเรือน เอาไว้ให้ซักผ้าให้แม่ใหญ่ย้อยนะครับ ผม นะซักผ้าให้แม่ใหญ่ย้อยกาแฟนี่ก็น่าจะเป็นตาทนแล้วแหละตาทนกับพี่ชายนะครับ ผมเป็นกาแฟ 3 in 1 นะครับ กาแฟ 3 in 1 แล้วก็มีโอวัลตินด้วยนะ มีโอวัลตินด้วย โอวัลตินนี่เออใช่โอวัลตินนี่ให้ยายย้อย <coughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า โอวัลตินเนี่ยผมจะเอาไว้นี่นะครับ ผมจะเอาไว้นี่ แล้วก็เดี๋ยวแม่ยายย้อยมาเดี๋ยวผมจะชงโอวัลตินให้แม่ยายย้อยกิน มันต้องใส่นมหรือใส่อะไรหรือเปล่าวะ ใส่โอวัลตินแค่ชงโอวัลตินเฉยๆก็ได้เนาะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวแม่ยายย้อยมาเดี๋ยวชงโอวัลตินให้แม่ยายย้อย เพราะว่าถ้าเอาไปไว้โน่นแม่ยายย้อยก็ไม่ได้ชงกิน งั้นผมเอาไว้นี่ ไว้ชงให้แม่ยายย้อยนะครับเนาะ ขอบพระคุณยายแก้วนะครับ ผมเดี๋ยวโอวัลตินเอาไว้นี่ เดี๋ยวชงให้แม่ยายย้อยกิน เดี๋ยวเวลาแม่ยายย้อยมาทุกวันเพราะว่าจะนัดแม่มาทุกวัน ชงให้แม่ยายย้อยกินดีกว่านะครับ ผม นะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา <laughs> ขอบคุณครับผมสำหรับของฝากให้ตาทนยายย้อย แล้วก็ให้ family บ้านนาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ <laughs>